สวัสดีครับจาก EvoEP 4x4 นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของรถพ่นยา บังคับวิทยุนะครับเป็นรถต้นแบบของเราคันนี้ที่เราได้ออกแบบขึ้นมา เพื่อช่วยในการพ่นยาต้นไม้ เพื่อให้เกษตรกรผู้ใช้นะครับ ลดอันตรายจาก ไอของสารเคมีนะครับ ที่เราฉีดพ่น โดยปกติครับ ทีนี้มาดูเรื่องรถกันนะครับ ว่ารถเป็นไงบ้าง โอเคเบื้องต้นนะครับ ที่มีส่วนประกอบสำคัญก็คือเรื่องของ ชุด control นะครับ ตัวนี้มีเรื่องของตัวเบรกเกอร์ มีสวิตช์ emergency มีหน้าจอบอกแบตเตอรี่นะครับ ด้านนี้ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ขนาด 80 แอมป์นะครับ มีกล่องสแตนเลสกันน้ำ มีการซีล กันน้ำไว้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะยก ถอดออกได้ เอาไว้ด้านนอกเพราะว่าป้องกันให้เรา สามารถที่จะสวิตช์ เปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ส่วนนี้เป็นถังน้ำ ขนาด 30 ลิตรนะครับ เราจะไม่ใช้ถังที่ใหญ่มากเกินไป นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าน้ำถังใหญ่กว่านี้ การ movement ของตัวรถการบังคับเองเนี่ย จะไป เป็นภาระให้ชุดมอเตอร์ ให้มอเตอร์เนี่ยเสียหายได้ง่ายๆ ใช้น้ำหนักที่กำลังดีเนี่ย เท่าที่ทดสอบมาเนี่ยครับ 30 ลิตรนะครับ พอเพียงกับการใช้งาน แล้วก็พอกับรถที่ทำงานแล้ว สมมติว่าเราใช้งานแล้วต้องการปริมาณน้ำที่มากขึ้นนะครับ แนะนำว่าให้เป็นรถต่อพ่วงด้านหลังอีกคันหนึ่ง แล้วก็มีแบกถังน้ำสัก100 ลิตรก็ได้ครับ เพื่อการใช้งานที่นานขึ้น หรือเบื้องต้นเนี่ยแนะนำก็คือเป็น 30 ลิตร บวกกับ เทรลเลอร์พ่วงน้ำอีกชุด มาดูขนาดมิติตัวรถนะครับ วัดด้านนอกที่ขอบล้อ ซ้ายถึงขวาประมาณ 90 เซนถึง 95 เซนนะครับ แล้วก็ความยาวทั้งหมด ประมาณ 1 เมตรนะครับ จากหัวถึงท้าย แล้วก็แขนตัวนี้นะครับกางมาแล้วก็ประมาณ เมตรหนึ่ง นะครับ ถ้าเราต้องการให้แขนยาวกว่านี้ก็ต่อท่อ ให้ยาวขึ้นได้ อยู่ที่เรานะครับ อันนี้เป็นแค่ guideline ให้ดูว่าสามารถที่จะ ต่อแขนแล้วก็พ่นฉีดด้านข้างได้ กางปีกได้ แล้วก็ล้อ ตัวนี้จะเป็นล้อ 10ล้อขอบ 8 นิ้วนะครับ ล้อยางตัน กรณีที่เราต้องการล้อใหญ่กว่านี้ก็เปลี่ยนล้อได้จะเป็นล้อขนาด4รูร้อย คิดว่าล้อขนาด 10 นิ้วหรือ 12 นิ้วก็ใช้ได้นะครับ คร่าวๆกับตัวรถครับผม มาดูส่วนชุดพ่นยาด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินขนาด 9.5 แรงนะครับ เป็นสตาร์ทมือดึง ที่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งดับเครื่องด้วยโดยใช้รีโมท แล้วตัวปั๊มนะครับก็มีท่อแยกออกมาเป็นซ้ายขวาสองข้าง โดยที่ข้างหนึ่งเราต่อเข้ากับตัวปืนพ่นยาตัวนี้ไว้นะครับ กรณีที่เราต้องการพ่นแปลงผักหรือแปลงหญ้านะครับพืชสวน เราก็จะเอาแขนนี้ลงมา วิธีการนะครับแค่หมุน คลาย น็อตนี้ออกแล้วก็ปรับลง แล้วก็ล็อก ทั้งสองข้างนะครับ แค่นี้สามารถที่จะต่อท่อ เส้นนี้นะครับแล้วก็ใส่หัวสปริงเกอร์หัวฉีดนะครับแขนสองข้าง แล้วก็ทำเป็นรถพ่นยาแปลงผักได้เลย เส้นนี้ก็เปลี่ยนท่อนะครับสองข้าง เราเป็น option ไว้ให้นะครับ แล้วแต่พื้นที่ใครว่าต้องการจะให้ฉีดพ่นแปลงผัก พืชสวนหรือว่าจะเป็น <coughs> พืชต้นใหญ่นะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นตัวปืนพ่นยาที่สามารถควบคุมหัวได้ เราสามารถที่จะปรับระดับสูงต่ำได้ ในประมาณสัก 10-15 เซนนะครับ จากความสูงนี้ วิธีการก็คือเราก็ คลายตัวนี้ออกนะครับ เป็นน็อตปรับ แล้วก็เลื่อนหัวลง นะครับ จะเอียงหัวไปทางซ้าย ไปด้านขวาก็ได้ นะครับ แล้วแต่ตำแหน่งการใช้งานของเราเลย แล้วก็ล็อก โอเค ทีนี้ จะไม่นำให้หัวปืนเนี่ยหมุนไปด้านหน้านะครับ เพราะว่ามันจะไปลงอุปกรณ์ เพราะว่าเราเป็น น้ำที่ผสมกับเคมีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่ายาฆ่าแมลงก็ตามนะครับ เมื่อมันไปฉีดพ่นต่อตัวที่เป็นชิ้นส่วนโลหะ เกิดสนิมได้ง่าย แล้วก็ไม่ดี เพราะว่าเวลาเราใช้ปืนพ่นเนี่ย มันมีน้ำหยดที่ปลายปืน แล้วน้ำจะไปลงอุปกรณ์ จะเฉยแฉะนะครับ เกิดมีโอกาสที่จะเสียหายได้ แนะนำว่าเวลาบังคับเนี่ย ด้านนี้ไปด้านหน้านะครับเวลาบังคับรีโมทจะให้น้ำพุ่งฉีดไปด้านหน้าหรือด้านข้างก็ตาม โอเค เรามาครับรีโมทคร่าวๆดูนะครับ สำหรับการเริ่มต้นใช้งานนะครับเราก็ on breaker ด้านข้างกล่อง control นะครับ เมื่อ on เสร็จปุ๊บนะครับจะเห็นว่ามีไฟสถานะบอกแบตเตอรี่ขึ้น แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ เปิดสวิตช์ตัวรีโมทนะครับ พอรีโมทพร้อมเริ่มใช้งานนะครับ จะมีเห็นว่า จะขึ้นสถานะ3บรรทัด อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว ส่วนการควบคุมรถนะครับ ด้านหน้าจะเป็นด้านปืนนะครับ เดินหน้าถอยหลัง นะครับ ส่วนรีโมทด้านซ้ายมือจะเป็นตัวควบคุมปืน โดยเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราโยกขึ้น ก็จะเป็นเงยปืนขึ้น โยกลงก็หุบปืนลง หมุนตามเข็ม ทวนเข็มตามรีโมทเลยนะครับ ตัวรีโมทนี้สามารถที่ปรับให้เร็วช้าได้นะครับ สำหรับมอเตอร์ที่หมุนปืน แล้วก็เวลาเราขึ้นเลื่อนก็ โยกปืนส่ายได้นะครับ อันนี้คือการควบคุมปืนใช้รีโมท แล้วก็รถเราก็เดินไป สามารถอิสระแยกจากกันได้นะครับ นะครับวิธีการ บังคับพ่นยาตามสวนก็ สามารถกางปีกแล้วก็ฉีดพ่นได้เลย ต้องการพ่นไม้ใหญ่ก็ บังคับปืน ที่อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ จะให้ปืนเงยขึ้นหรือว่า คว่ำหัวลง ถ้าเราจะฉีดด้านข้างก็ให้หมุนปืนออกมาด้านข้างนะครับ เพื่อการบังคับให้ทิศทางการฉีด ได้ดีขึ้น เวลา ดับเครื่องนะครับขับเครื่องพ่นยาก็สามารถที่จะดับ ที่รีโมทได้นะครับ ตัวนี้ จะเป็นสวิตช์ดับเครื่องพ่นยา โอเค เดี๋ยวจะมาลองฉีดพ่นให้ดูนะครับ โอเคครับผม